เข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว
แบบว่าอีกแล้ว
ปีที่แล้วเข้าฉ่ำเวอร์
ตอนแรกอยู่บ้าน
กำลังนั่งไถโทรศัพท์ไปมา เจอ story นี้ของกร
แบบขาปูดๆ เลยรีบตอบว่า
What? แบบอีหยังวะ
เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลย แต่เขาไม่ตอบ
ฉันก็ต้องหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น
กดโทรด่วนเลยค่ะ ได้คำตอบว่าอะไรรู้ไหมเตะบอลขาพลิก และด้วยความที่อาทิตย์ที่แล้วอีฉันนั้นเพิ่งขาพลิกเหมือนกันค่ะ เลยเข้าใจความรู้สึกนี้เป็นอย่างดี ว่ามันลำบากขนาดไหน เลยรีบเก็บของค่ะ ไปหาผู้ชายในทันที
เพื่อเขาฉันทำได้ค่ะ แม้จะห่างเป็น100 กิโลก็ตาม
นั่งรถเข้าในเมืองค่ะ ไปเดินตลาดเล่น
ล้อเล่นค่ะ
มาโผล่โรงพยาบาลเลยฮะ ตอนนี้คืองงมากเพราะว่าตอนนั้นประมาณ3 ทุ่มครึ่งละ แล้วฉันมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง และฉันเจอคนไข้แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ปวดมากครับ
เข้าพบคุณหมอประมาณ1 นาที
กระดูกไม่เป็นไรครับ กลับบ้านได้ครับ
หายห่วงแล้วหนึ่ง แต่สิ่งที่ยากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน
คือการเดินขึ้นบันไดค่ะ เพราะว่าห้องกรนั้นอยู่ชั้น 7ค่ะทุกคน
แล้วคือ
ไม่มีลิฟต์ค่ะ สภาพก็คืออย่างที่เห็นเลยค่ะ ค่อยๆ ดึบดึบดึบขึ้นอยู่แบบนี้โอ้น่าสงสารมากเนาะ
คือคิดอยู่นะว่าจะแบกเขาขึ้นมาเลยดีไหม
แต่ฉันนั้นก็ตัวแค่นี้
แบกทีหลังหักแน่ค่ะ
ลำบากขนาดนี้เข้าโรงพยาบาลแค่ตรวจสุขภาพพอเด้อ